แถวนี้ไม่มีอะไรกินเลย
ท่านนายบอกก่อนฉันจะได้ซื้อมาไว้
ฉันเคยให้เธอลำบากด้วยเหรอ
ถึงทำกับข้าวไม่เป็นแต่แค่ซื้อก็ได้หรอกนะ
ฉันรู้เธอชอบกินข้าวโพดเสียบไม้เลยซื้อมา2 อัน
นายจำได้ด้วยเหรอ
ฉันไม่กล้าลืมหรอก
นึกว่าลืมหมดแล้วซะอีก
ฉันเป็นแฟนเธอนะจะลืมได้ยังไง
ท่านนายยังไม่กลับมาก็จะลืมแล้ว
ก็กลับมาแล้วไง รีบกินเถอะ
นายก็กินด้วยสิไม่ทั้งเฟรนช์ฟรายแฮมเบอร์เกอร์
ฉันกินมาบนรถไฟแล้ว
นายเพิ่งลงรถไฟมาเหรอ
อืม
ฉันจะไม่ทะเลาะกับนายแล้ว
พูดอีกทีนะ ฉันจะอัดไว้ จะได้เปิดให้เธอฟัง
พูดดีๆ
คิดถึงมากนะ ฉันต้องไปแล้ว
เพิ่งกินได้นิดเดียวเองจะไปแล้วเหรอ
ไว้ว่างจะแวะมาใหม่นะ ทำใจไม่ได้เหรอ
อืม นายยังไม่ได้กอดฉันให้เต็มที่เลยนะ
ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เลิกกันสักหน่อย
เมื่อไหร่ฉันจะเรียนจบนะ ทำไมถึงเรียนไม่จบสักทีอ่ะ แม่จะให้เรียนป.เอกอีก อืม
ปี 2020
ตอนนั้นฉันก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้ว่างานของเขามันหนัก โทรหาก็ไม่ค่อยรับสาย พอดีช่วงนั้นบ้านฉันก็เกิดปัญหานิดหน่อย ฉันอยากได้คนคุยด้วย แต่โทรหาไม่ติด ฉันก็เลยแบกทั้งหมดไว้แค่คนเดียว แบกไปแบกมาก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าแฟนแบบนี้ไม่มีก็ได้ ต่อมาก็เลยเลิกกัน
รักแรกนี่เนอะมีแค่ไม่กี่คนที่ได้เดินไปจนสุดทาง
พูดอะไรน่ะก็มีคู่หนึ่งนี่ไง
จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วยอย่าถือสาเลยนะครับคุณกับผู้กองลู่ต้องคบกันยืนยาวแน่เลย
อุ๊ย
อ๋อผู้กองลู่
ผู้กองลู่
ผู้กองลูก
ผู้กองลู่
ไปเถอะไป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 
โอ๊ยปวดท้องจังเลยอ่ะเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
จะไปกวนเขา
ซาลาเปาเนื้อเหรอ
ฉันรู้ว่าเธอชอบกิน
ฉันเคยบอกนายเหรอ จริงเหรอ บอกไปตอนไหนอะ
ในโทรศัพท์ เธอว่าค่าขนมหมดแล้วอยากกินซาลาเปาไส้แพรกับต้นหอม
อ๋อ ตอนนั้นนี่เอง
ค่าขนมทำไมถึงหมดใช้จนเพลินเหรอ
อืม ขอกินแค่ไส้ได้ไหมอะ
อืม
<laughs>
พี่สะใภ้มีเรื่องนิดหน่อย
ตอนนี้เหรอ
อืม
นายไปเถอะ ฉันจะไปเที่ยวแถวๆนี้เอง
อืม ดื่มน้ำเต้าหู้ด้วยนะฉันตั้งใจซื้อมาให้